ที่บริเวณแยกบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี นายประพิษ ยานปัญญา นายอำเภอโป่งน้ำร้อน ผนึกกำลังฝ่ายปกครองอำเภอโป่งน้ำร้อน กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอโป่งน้ำร้อน ทหาร ตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลเทพนิมิตรทั้ง 8 หมู่บ้าน และสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรี ตั้งจุดสกัดตรวจสิ่งผิดกฎหมาย ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ตรวจเข้มยาเสพติด อาวุธปืน และสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ
ภาพรวมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางข้างหน้าตรงกลางทั้งสองเลนนะครับ
โดยจากการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวตามมาตรา 64 ที่เข้ามาบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด พบว่ามีแรงงานบางส่วนยังไม่ได้รับการตรวจสุขภาพ ส่วนการตรวจหายาเสพติดพบ 3 ราย และถูกนำตัวไปแยกตรวจสารที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนอีกครั้ง หากพบสารเสพติดจริง จะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอชายแดนของจังหวัดจันทบุรี มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งอาจถูกใช้เป็นเส้นทางเคลื่อนย้ายสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ ทั้งสินค้าหนีภาษี แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง การตั้งจุดตรวจสกัดครั้งนี้สามารถช่วยคัดกรองเบื้องต้น ล้อมกรอบป้องกันผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน และยังเป็นการล้อมรั้วป้องกันจังหวัดจันทบุรีจากภัยคุกคามต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้